สวัสดีจ้า
อืมได้แล้ว
ไปมาได้จ้าเด้อนี่สะพานรักสารสินเอา <laughs> สะพานรักสารสิน
ต้องใส่สามช้อนถึงจะเปรี้ยว
ได้ยินบ่ได้ยินบ่สวัสดีสวัสดีสวีดัสวันนี้วันครอบครัว วันนี้เรามี
อืมโอเค
สามคน ครอบครัวของเรามีสามคน
มีสามคน
<laughs> สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า ฉันมาหยังพวกเจ้าฮู้บ่มื้อนี้ฉันมีครอบครัวจ้า Family จ้านะ My family ว่าซ่านเขาบ่ให้ข่อยเป็นก็บ่เป็นหยังดอก <laughs> แต่ข่อยอยากเป็นว่าซ่านว่าซ่านโอ้ยมีพริกนำเนาะมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวเด้อวันนี้มาได้รับเชิญจากคุณแม่น้ำทิพย์มาเป็นครอบครัว เราก็มีครอบครัวอยู่สามคน
อุ่น
ก็มีคุณแม่คุณแม่น้ำทิพย์แล้วก็มีลูกสาวหนูตะวันคนงามเนาะคนสวย
ใช่ไหม
คนสวยของพวกเรา ลูกของพวกเรา <laughs> ตอนนี้เราอุปโลกแล้ว <laughs> โดยเฉพาะดิฉันค่ะ <laughs> เด้อแบบว่าแบบว่าเด้อสิ่งสั่นเด้อข่อยเป็นคนปากดีเด้อข่อยก็ต้องเว้าเนาะกินน้ำเว้าน้ำมันลวกปากก็สร้างมันเถอะอืม
กินไปคุยไป
อืมกินไปคุยไปเนาะกินไปคุยไปว่าผู้ใดผู้ใดเป็นหยังผู้หยังเป็นผู้ใดอ้าวสดเด้ออืมแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีจ้าอ่ะทีนี้คอยใส่พวกเจ้าเบิงพวกเฮาเด้อ
<laughs> ต้องเติมรสจัดจัด
อืมเออเออนี่ นี่คุณแม่น้ำทิพย์อ้าว say hello เบิ่นเนี่ยเพิ่น say hello แล้วนี่นี่นี่คนนี้เป็นคนเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแซ่
อืม แซ่บ กำลังกินเนื้อเนื้อยุ่ยดีจังเลย
บแซ่บเพิ่นเพิ่นกำลังเพิ่นกำลังกินเนี่ยอันนี้ของข่อยเด้อนี่เด้อเอาเอามันมันแลนมาหาพวกเจ้าเด้อแลนส่วนสิได้กินเจ้าเอ้ยพวก
เนื้อเนื้อยุ่ยดีไหมลูก
พวกพวกที่เฮ็ด YouTube เด้อข่อยจะบอกให้ฟังเด้อนินนินทาตัวเองนี่แหละเฮ็ดอิหยังก็นึกถึงแต่ YouTube เด้อเฮ็ดหยังมีแต่ต้องถ่ายรูปถ่ายคลิป <laughs> อืมอื
เดี๋ยวไปเอา
ม
เอากระดาษ
เบิ่งเด้อให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งฉัน เห็นฉันบ่บ่เห็นก็บ่เป็นหยังนะเห็นก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกันเห็นก๋วยเตี๋ยวฉันบ่เดี๋ยวฉันไปเบิ่งก่อนเนี่ยเพราะว่ารูปมันบ่สามารถสินั่นได้อืม
ที่ระวังกระดาษ
อืม จ้ะขอบคุณเลยล่ะ
เอาไหมลูก
เบิ่งให้เบิ่งก๋วยเตี๋ยวที่ฉันกินเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บอีหลี นี่ก๋วยเตี๋ยว คุณแม่น้ำทิพย์เด้อโฆษณาประชาสัมพันธ์โอ้ยถ้าเพิ่นเปิดร้านนี่ขายดีคักขนาดเด้ออีหลี เนี่ยไปอยู่เมืองไทยนี่เพิ่นเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวได้เลย แบบแซ่บๆคักๆอีหลีเด้อ อันนี้ยืนยัน ยืนยัน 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 หนูตะวันเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้บ่ น้ำจงน้ำจิ้มโอ้แม่นบ่มีน้ำจิ้มเนาะ <laughs> ข้อยก็สร้างเว้าไป <laughs> อืม อืม สูตรลับสูตรเด็ด ว่าจั่งใด อืม สูตรลับสูตรเด็ดของการต้มน้ำ บอกหน่อยสิอืม มาหา
ไม่มีกระดูกถ้ามีกระดูกจะอร่อยกว่านี้
อืม
เสียดาย
อืม
ไม่มีกระดูก
ลองเว้าดิเว้าดิ
แต่หนูก็มี
ต้มอิหยัง
เครื่องเครื่องเทศเป็นซองอ่ะพี่ เครื่องต้มน้ำ